เดี๋ยวเช้านี้กูกำลังจะขี่รถไปใกล้ๆตรงนี้นะคะ ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ไปไหว้พระที่วัดช่องแสมสารนะคะ ไปกันเลยดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ แต่เหมือนข้างหน้าเราต้องเลี้ยวขวากินโจ๊กหมูต้องเปิดแมปมาทางมันก็จะงงๆนิดนึงเขาบอกวัดเปิดหกโมงเช้า ปิดสี่โมงเย็นนะ ถ้าจำไม่ผิดที่เขาแจ้งไว้ในเพจนี่ถ้าทางชันขึ้นนิดนึง นี่นะคะ เป็นวิหารหลวงพ่อดำที่เขามาไหว้กันเราจอดแถวนี้ดีกว่า ราบราบเรียบเรียบอุ้ยเดี๋ยวไปนี่ใกล้ๆนะคะ จากที่พักจริงๆเดินมาก็ได้เนี่ย แต่อยากขี่รถมา นี่บรรยากาศ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูไหว้พระกันตรงนู้น ตรงนี้นะคะ ก็จะมีวิวให้ชมด้วย เห็นกว้างมาก มุมนี้ก็จะสูงขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ก็มีร้านค้าขายของนะคะ ปกติเลย นี่นะคะ หลวงพ่อดำ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตรงนี้ก่อนดีกว่า
ว่าวิหารหลวงพ่อดำในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับก็จะเป็นวันทอดกฐินสามัคคีวัดช่องแสมสารปีนี้เปิดโอกาสให้กับสายทานบุญเป็นประธานร่วมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่าน ตามปีเลยนะครับ
นี่นะคะก็ต้องเว้นระยะห่างเลย
กองบุญละห้าร้อยบาทอยู่ที่โต๊ะที่ตั้งเอาไว้ให้ชมให้ชมกันนะครับตามสีวันเกิดนะถ้าเกิดท่าน มีประสงค์ก็มาบอกโฆษก
อิมานิมะยัง
มา
ภันเต
นี่นะคะเดี๋ยวเราวัดเจลแอลกอฮอล์
นำเรียนได้นะครับโฆษกจะได้
สังฆทานานิ
นำผ้ายันให้ตรงกับสีวันเกิดของท่านให้
สะปะริวารานิ
ท่านที่มาใหม่ต่อธูปต่อเทียนและนั่งเก้าอี้เพื่อกราบบูชา
ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ
ทางซ้ายมือคานเป็นของท่านนะครับสูงๆจะได้
สาธุโน ภันเต
ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นนะครับไม่ให้นั่งพื้นเราก็ทำป้ายใหม่ให้
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
คานสูงๆนะ ท่านที่มาใหม่ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงโน้นครับหยิบเอง
สังฆทานานิ วัตติกาธิกานิ
ดอกไม้ดอกไม้ธูปเทียนตามว่าไปเพียงหนึ่งส่วนเป็นของไหว้สำหรับ
สะปะริวารานิ
เดี๋ยวเราไหว้พระกันดี
สำหรับทอง
ปะฏิคคัน
กว่า
พระพุทธปิดทองหลวงพ่อ
หา
เสร็จธุระแล้วล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยเพื่อความสะอาดนะครับเผื่อท่านไปจับ
อัมหา ทีฆรัตัง หิตายะ
อะไรหลายๆอย่างก็ขอให้ล้างมือไปสักรอบหนึ่งนะครับ
สา ตัง
จะถวายสังฆทานเชิญพี่ศรีป้าจารย์ วันนี้โฆษกมาบอกบุญครับสร้างวิหารหลวงพ่อดำ
นี่ไม่ทำทอดกฐินด้วยนะเนี่ย
ทำบุญหนึ่งร้อยได้พ่อปู่ไข่หนึ่งองค์ติดผ้าป่าลอยฟ้าครับอยู่ที่โฆษก
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบน
เป็นกองบุญเดียวที่จะได้ของมงคลหลวงพ่อกลับไปบ้านนะครับ
เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะคะ
วันนี้มีตะไคร่ครับครับจุดธูปเทียนด้านล่างเลยนะพี่
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปตั้งก่อน และครอบครัว โชคดี
อ่ะ
ต่อเทียนตั้งที่แท่นเทียน
เดี๋ยวเราล้างมือเจลแอลกอฮอล์อีกรอบแล้วกัน
แล้วมานั่งที่เก้าอี้
Safety first
กล่าวคำบูชาหลวงพ่อดำตามตัวหนังสือที่ติดเอาไว้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าหลวงพ่อดำ
นี่นะคะเป็นด้านในองค์หลวงพ่อดำ
เสร็จแล้ว อธิษฐานจิตอธิษฐานใจเรียบร้อยแล้วกลับที่บูชาดอกไม้
เนี่ย เดี๋ยวเราไปปิดทองกันนะคะ
แล้วก็ขึ้นไปบนวิหาร บนวิหารนำเฉพาะแผ่นทองขึ้นไป
สำหรับใครที่มาเที่ยวแสมสารเนี่ยก็แนะนำนะเพราะว่าวัดอยู่ไกลมาก
บนวิหารนำเฉพาะแผ่นทองขึ้นไป นำขึ้นไปปิดทองหลวงพ่อดำ
ขี่รถหรือว่าเดินมาก็ได้นิดเดียว แต่ก็แนะนำก็เดินมาก็ได้เพราะทางมันชัน
ไปเสี่ยงเซียมซีไปทำบุญโลงศพ ของไหว้ของเสวยของให้ข้างบนโต๊ะเสวยนะครับอยู่ข้างล่าง ข้างบนเป็นที่ประทับ เหมือนบ้านเราเนี่ยเป็นห้องนอนพระองค์ท่าน ถ้าจะถวายก็มาถวายข้างล่างนะครับ
แปะไม่ค่อยถึงนะคะเพราะว่าเขาทำฐานสูงมาก
ห้ามนำขึ้นถวายข้างบน
แปะโซนๆ
คนที่ได้ยืนก็ทำตามระเบียบของทางวัดด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ไม่รู้จะนั่งเอาไว้ทำไม
แบบนี้
ห้ามถ เสร็จธุระแล้วล้างมือให้เรียบร้อย
อันนี้ก็มีตู้ให้หยอดทำบุญนะ ตามกำลังศรัทธานะคะ นี่จะช่วยผู้ป่วยติดเตียง นี่ก็มีเซียมซีอันนี้เดี๋ยวให้ให้ดูศิลปะด้านใน นี่เป็นด้านในอุโบสถนะทุกคน อันนี้ก็พูดไม่อยากไม่ไม่ดังมากก็คงน่าจะได้ยินนะคะ อันนี้เป็นมุมข้างนอกนะ ก็จะเห็นวิวทะเลเหมือนกัน เราเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไร อันนี้รอยพระพุทธบาทจำลองนะคะ อู้ตรงนี้สวย ศิลปะนูนสูงจ้า เราสมมติอู้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้สวยมากเลย นี่นะคะ เห็นไหม สวย ถ้าใครมาแนะนำให้เดินเข้ามาในโบสถ์มาไหว้ด้วยนะคะ แล้วข้างนอกเราก็จะมาเห็นอ่าวิวทะเลแสมสารทุกคน เช้าเช้าไหว้เช้าเช้ามันก็จะ feel สดชื่นสดชื่น นี่ก็มีเทพทันใจด้วยนะ
นั้นต่อธูปครับต่อธูปให้ติดแย่เข้าไปในตะเกียงก็ได้
เราเดินไปดูตรงอื่นนะคะ หลังจากที่อยู่ในโบสถ์แล้ว
ต่อธูปให้ติดแล้วออกมานั่งเก้าอี้ครับ จะได้เป็นการเว้นระยะห่าง
นี่ก็มีตีระฆัง
ให้คนอื่นเข้าไปต่อบ้าง นะครับนั่งเก้าอี้แล้วกล่าวคำบูชาตามตัวหนังสือ ตัวหนังสือคาถาบูชาหลวงพ่อดำแหงนมองบนหัวตัวเองครับบนคานข้างบนนะป้ายเหลืองๆครับจะได้ไม่บังกัน ทางวัดจัดเอาไว้ให้ใหม่เพราะว่าตอนนี้ไม่ให้นั่งพื้น
วิววิวทะเลเราพาลงไปดูนะคะ
ป้ายข้างล่างไม่ต้องไปมองครับมันบังขาเขาบ้างมันตัวเล็กบ้าง
เช้านี้คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
ด้านบน
ถ้าพ้นช่วงนี้ไปสายวันนี้ก็อาจจะเยอะ
จะได้ไม่บัง
นี่ มาดูวิวกันเถอะ
อธิษฐานเสร็จแล้วก็ค่อยไปปักธูปวางดอกไม้กระถางธูปมีสองด้านซ้ายขวา ที่างดอกไม้ก็มีของด้านซ้ายขวา เสร็จแล้วก็ขึ้นไปบนวิหารนะครับ ขึ้นไปบนวิหาร
นี่เดี๋ยวกูเก็บภาพอีกสักแป๊บนึง เดี๋ยวก็จะกลับไปที่พักนะ
พี่สาวใส่หน้ากากนะครับใส่หน้ากาก
คือเมื่อกี้เก็บของจากที่ห้องเรียบร้อยแล้วแหละ
ด้วยนะ
ก็คือเดี๋ยวจะกลับไปกินข้าว
ไม่มีก็มาเอา
เสร็จแล้วก็
คนลืมก็มาเอา
จะตีกลับกรุงเทพเลย แต่เดี๋ยวดูก่อนอาจจะไปแวะหาดโซนชายหาดหาดหนึ่งเล็งไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรา
ก็ร่วมบุญกันเพื่อหลวงพ่อยี่สิบวันนี้เสร็จไปแล้ววิหารเพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งมีมากันเป็นล้านคนไม่ได้มาเป็นร้อยคน
ร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีกันสักหน่อย สายบุญอย่างเรา ไม่พลาดนะคะ
วันนี้แต่เช้ามานี่ก็หลายร้อยคนแล้ว
ล้างมือด้วย
คนทำบุญก็เป็นสิบคนนะครับประมาณห้าสิบห้าคนสิบคนนะไม่ได้ทำทุกคนหรอกนะเพราะว่าเราไม่ได้บังคับกันว่าคนขึ้นมาแล้วต้องทำบุญ
คนเริ่มเยอะแล้วนะคะอันนี้ก็มีถวายสังฆทานได้ด้วยนะ
ตอนนี้ท่านใดอยากจะทำบุญด้วยเพื่อหลวงพ่อจะทำหารเลยในบูชาลงชื่อลงชื่อลงชื่อ
วิวก็จะเห็นแต่ทะเลนะ ถ้าใครมา
ลงชื่อไม่ต้องลงก็ได้ลงสักหน่อยนึงดีไหมลำบากที่เราไว้หน่อยทำบุญสร้างวิหารเนาะ
นี
อนุโมทนาบุญด้วยครับขอมีแต่ความสุขความเจริญนะอยากได้อะไรเนาะเนี่ย
่ ใช่
คนอย่างนี้ไม่ค่อยเอาอะไรนะเนี่ยจริงๆนะไม่อยากได้อะไรใช่ไหมไม่เอาใช่ไหมหลังนึกแล้วเดี๋ยวเอาใส่บาตรไหมสาธุขอให้โชคดีนะขอให้รวยร้อยล้านหมื่นล้านนะเจ้าภาพอย่าได้เจ็บอย่าได้จนคนใจบุญเลี้ยงดูง่ายนะครับ
เดี๋ยวเราแอบขึ้นไปดูตรงเจดีย์ตรงนี้นิดนึง อืม
นะไม่ไม่แบ่งหน้าไหนครับนะ
นี่ก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง
มาทำบุญอยากจะทำบุญเฉยๆนั่นแหละคือบุญบุญกุศลที่จะติดตามตัวเราท่านไป ขอให้ท่านและครอบครัวจะมีแต่ความสุขความเจริญนะอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะขอให้รวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะท่านเจ้าภาพนะน้องสาวมาทำบุญด้วยคนในชีวิตนะอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพด้วย
แล้วก็ไปละ
ต่อเทียนต่อธูปแล้วขอให้นั่งเก้าอี้นะท่านนะขอห้ามนั่งพื้นครับตอนนี้โควิด